สวัสดีค่ะพี่น้อง อันนี้เป็น หลังจากทำพิธีที่ว่าเพิ่นใส่บาตรแล้วเรียบร้อย บัดนี้ตอนนี้เพิ่นกำลังสิฉันข้าวพอดีเนาะค่ะเนาะ เพิ่นสิมีพระทุกรูป พระทุกรูปคือเป็นเพิ่นเป็นสิเป็นพระธุดงค์ พระ หลายๆรูปเพิ่นจะมานิมนต์มาที่วัด ของชัยประสิทธิ์ จากหลายๆสถานธรรมเนาะค่ะ หลายๆสถานธรรมหลายๆหม้องหลายๆวัด
โอ้มีพ่อแล้วเด้อ
เพราะว่า เป็นงานปริวาสกรรมทุกปี เพิ่นก็จะนิมนต์ มาร่วมบุญนำกันเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้เพิ่นกำลังเพิ่นใส่บาตรแล้ว ใส่บาตรแล้วก็สิ ฉันจังหัน เนาะค่ะเนาะพี่น้อง บ่รู้ว่าพระจักรูปค่ะ เพราะว่าแม่สุภาพก็หัวแต่มาบ่ได้สรุปบ่ทันได้สรุป แล้วก็พี่น้อง ชาวบ้าน บ่ว่าสิเป็นแม่ขาวหรือว่าสิเป็นซุมแม่ครัวหรือว่าสิเป็น พี่น้องหลายๆคน เพิ่นนั่งพี้แต่ นั่งพี้บ่
จักเพิ่นสินั่ง นั่งไส
ค่ะ เป็นอาหารการกินเพิ่นก็สิมีแม่ครัวมาเฮ็ดแต่ละกลุ่มเนาะค่ะ สมมุติว่ามื้อนี้หมู่ที่1มื้อต่อไปก็หมู่ที่9มื้อต่อไปก็หมู่11จั่งซี้ หมู่14จั่งซี้ก็แล้วแต่เพิ่นสิตั้งเป็นกลุ่มเลยค่ะ เฮ็ดกับข้าวกับน้ำก็มีหลายอันหลายอย่าง แล้วแต่ผู้ใดเพิ่นก็ สิมีเจ้าภาพแต่ละมื้อ เจ้าภาพ เป็นเจ้าภาพมาเลี้ยง เป็นอาหารหวานคาวทุกมื้อ เพิ่นก็จะออกเงินมาแล้วก็ให้ฝ่ายแม่ครัวไปจัดการเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เพิ่นจัดทุกปีทุกปีแม่สุภาพลางเที่ยก็แต่กี้ก็ได้มาเคยได้มาบวชอยู่ค่ะบวชเทื่อละ3มื้อ อันนี้ก็แล้วแต่แต่ว่าปีนี้บ่รู้ว่าแม่ขาวพ่อขาวเพิ่นสิหลายปานใด ค่ะ ทางคณะสงฆ์เพิ่น แต่ว่าก็ไคอยู่มื้อนี้บ่หนาวปานใดค่ะพี่น้องมื้อวานนี้หนาวมื้อนี้ก็บ่ถึงกับว่าหนาวปานใด ค่ะ ไปนั่งก่อนก็ได้
ไม่
สวัสดีค่ะคุณแม่ สวัสดีค่ะคุณแม่สองคุณแม่สวัสดีค่ะ อันนี้คือคุณแม่แดงหมู่ที่1เนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็เป็นรุ่นพี่เป็นสาวรุ่นพี่ แต่ว่าเพิ่นก็มาทำบุญตักบาตรมื้อนี้มาทำบุญร่วมกัน ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องขอบคุณนั่นคุณเอื้อยคุณป้า
จ้า
ให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเด้อค่ะเด้อมาทำบุญร่วมกันมื้อนี้อันนี้เป็นแม่วันเนาะแม่วันก็ถือว่าเพิ่นก็เป็นคนมักกินมักทานมักทำบุญคือกันค่ะเพิ่นก็มาตลอดเพิ่นเป็นแม่ขาวแม่นบ่
จ้า ปฏิบัติธรรม
อ๋อแม่ขาวปฏิบัติธรรมเพิ่นมาซุปีพี่น้อง
มาซุปี
ค่ะก็ขอบคุณแม่วันเด้อขอให้ปฏิบัติธรรมก็ให้จิตใจผ่องใส ให้ได้บุญได้กุศลหลายๆขออนุโมทนาอนุโมทนาบุญนำ
สา
แม่สุภาพ
ธุ
มีโอกาสมื้อนี้แม่สุภาพหัวแต่ว่างก็เลยมา
จ้ะ
หัวแต่มามื้อแรก
จ้ะ
บัดนี้เพิ่นก็ใส่บาตรอิหยังเรียบร้อยแล้วจักหน่อยก็ ว่าสิกินข้าวนำเพิ่นอยู่ดอก กินข้าววัด
เขาจะเป็นจังเมีย
<laughs>
จ้า อย่าฟ้าวหลาย
เออจ้าก็ว่าจั่งซั้นล่ะ ให้พี่ให้น้องเราได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะพี่น้อง
เก่งเนาะเฮ็ดเก่งค่ะ
ค่ะ
ลูกหลานสาวเพิ่นเก่ง สอนเก่ง
ค่ะ
กดไลค์แล้วเก่ง
ค่ะๆๆเอาให้อยู่ดีมีแรงสู่ผู้สู่คนปีนี้ได้จักปีแล้วคุณแม่แดง
เก่งเก่ง อันสิ70ปีใหม่นี่
อ๋อหลัก7หลัก8บ่ธรรมดาเดะพี่น้อง
จ้าไปไป
ถือว่าอายุมั่นขวัญยืนขอให้อายุมั่นขวัญยืนตุ้มลูกหลานไป เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกให้หลานโดนๆเด้อคุณแม่เด้อ
นั่นก็
ให้น้องนุ่งได้พึ่งพาอาศัยต่อไป อืม จ้ะ
ไล่
จ้าๆ แม่ขาวแม่ขาวเราหลายปานใดแม่
บ่หลายมัน40นี่ล่ะ
อ๋อแม่ขาวพ่อขาว
ทั้งเข้าทั้งออกเข้าๆออกๆ
อ๋อค่ะๆ แม่ขาวพ่อขาวพ่อขาวหลายปานใดบุรวมทั้งหมดพ่อ
อันพ่อขาวบ่หลายเด้
ติ อ่าๆ
อันหลวงพ่ออันลูกกำนั่นให้มันสิ60อยู่ติ
อืม
พระอาจารย์กำก็สิ 70กว่า
แต่ว่าแม่ขาว พระอาจารย์กำ
จ้า
ปีนี้หลายรึน้อย
อัน
อาจจะลดอยู่บ่
บ่อาจารย์นั่นคือเก่าแต่ว่าลูกกำก็60กว่าคือเก่า
ติ เพิ่นก็มาคือเก่าล่ะเนาะ
เพิ่นมาคือเก่าเพิ่นเคยมาเพิ่นก็มาคือเก่า
ค่ะๆ เพราะว่า เพิ่ นเคยมาก็มาคือเก่าเนาะบ่ธรรมดา
จ้า
เดี๋ยวไปเบิ่งอาหารการกินเพิ่นได้หยังเนาะ
จ้าจ้าจ้าไปไปไป
แม่ เพิ่นได้หยังกิน เอ้ายายนิ่มหวัดดีค่ะหวัดดีค่ะจักปีแล้วมื้อปีนี้
ฮะ
ยังจุจ๊ะจุจ๊ะเหรอ เออแม่ยายนิ่มแม่ยายนิ่ม อยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงเด้อแม่เด้อ ร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวย ตลอดไป โอ๊ยเนาะก็ส่ำพี่สาวใหญ่ผู้หนึ่งเนาะแม่ยายขานบ่มาบ่แม่ จ้า เออๆเอาโอ้เดี๋ยวจะไปทางครัวพู้นล่ะเบิ่งถ่ายเบิ่งอาหารการกินก่อนสวัสดีจ้าแม่ต้อม
แม่ไปลำทางใดมา
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะหัวแต่ว่างมื้อนี้ค่ะหัวแต่ว่าง
ค่ะ จะว่าง จ้า
อันนี้แม่ต้อมแล้วก็แม่
ผู้ดีคือเก่าอยู่เนาะ
อั่น
แม่ทึม
แม่ทึมค่ะ
จ้า
หัวแต่ว่างมื้อนี้ก็เลยมามื้อนี้
เราบ่ทันเฒ่าอยู่
โอ๊ยก็ไปคือเก่าหั้นล่ะหน้าที่คือหน้าที่ <laughs>
เฮ็ดไป
เอานั่งแม่เชิญนั่งค่ะแม่น อันนั้นแม่หยังก่อนนั่นแม่หยังก่อนนั่น
ยายเนี่ย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่สวัสดีค่ะ ให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยนะจ๊ะ ค่ะ จ้ะ เอาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเอาอยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงจ้ะ เดี๋ยวไปดูอาหารก่อนเชิญนั่งค่ะแม่เชิญนั่ง นี่ค่ะอาหารการกิน อาหารการกิน โอ้อันนี้คือผลไม้เนาะค่ะ มีเทิงผลไม้กล้วยอ้อยซอยปี อันนี้เป็นลวกผักลวกหญ้าอาหารการกินหลายๆอย่าง ทองใบ โอ๊ยแนวป่นแนวข้อยมักเนาะ มีป่นมีซุปเห็ดกระด้างมีตำบักหุ่ง โอ๊ยหลายอันหลายอย่าง ของแซ่บอีสานเนาะค่ะพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นกำลัง เข้าแถวกำลังเข้าคิว รับอาหารพี่น้อง สวัสดีค่ะสวัสดีพาสุผู้สุคนเด้อคุณยาย สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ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  สวัสดีค่ะคุณยายสวัสดีค่ะแม่สาวน้อยค่ะ สาวน้อยเพชรบ้านแพง สาวน้อยเพชรบ้านแพงมาแล้วมาเอาแนวไปไว้มาเอาในไปบ้าน <laughs> สวัสดีจ้า คุณยาย
จ้า
คุณยายหยังก่อ
สนับหนัก
คุณยายแม่นับเอาอยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรง สุผู้สุคนเด้อจ้า ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะ สวัสดีจ้าแม่ท่องนาคสวัสดีค่ะ
บ่ได้ว่ากินทันบ่ทันคือ
อยู่ดีมีแรงมีดีมีแรง
นั่งดีบ่อน บ่เก็บไว้ให้กินเพราะว่ามันคิดว่าเดี๋ยวก็มาเอาใหม่
อันนี้เพิ่นกำลังจัดแถวเอาอาหารค่ะพี่น้อง จัดแถวเอาอาหาร สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าคุณยายสวัสดีจ้า เอา โอ้อาหารบ่ธรรมดาตัวนี้อาหาร มีป่นมีแจ่วมีผักมีหญ้า
จ้า
ผลหมากรากไม้ ผลหมากก็มีรากไม้บ่มีค่ะพี่น้อง
คนสวยเนาะ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าคุณยาย เอาแม่เอ้ยเอาตามใจชอบเด้อแม่เด้อ
น้ำกระเจี๊ยบต้น
น้ำกระเจี๊ยบค่ะมีหลายน้ำ ตามใจชอบเลย
น้ำลำไย
พี่น้องข่อยไปทางไหนเนาะบัดนี้พี่น้องข่อย พี่น้องข้อยไปทางไหนสวัสดีจ้ายายเตี้ยแม่นบ่โอ้น้อยน้อยไสล่ะคุณนายหน่อยไปทางใดคุณนายหน่อยไปอยู่ไหนชายโยถ้าเพิ่นอันยายโยถ้าเพิ่นเบิดแล้วจั่งมาต่อคิวเอาอาหารไปโต๊ะเด้อนั่งทางใดนั่งทางนี้เหรอเออบอกคุณนายหน่อยเดี๋ยวเสร็จแล้วค่อยมาเอาไปต่อคิวเพิ่นแม่ม10 นาที10 กว่านาทีอีกเอามาพ้อแม่ใหญ่ไข่อีกแล้วบัดนี้แม่ใหญ่ไข่อีกแล้วค่ะสวัสดีค่ะสู่คู่สู่คนสวัสดีจ้าตอนนี้กินข้าวเด้อพี่น้องกินข้าวเอาแม่ใหญ่หยองสวัสดีจ้า
จ้าหวัดดีจ้า
แม่ครัวหัวยุ่ง
ผักไร้สารนะคะ
ผัดผักไร้สารพิษบ่ ปลอดสารพิษบ่แม่ใหญ่ขานไปทางไหนแม่ใหญ่นมพัน
แม่ค้าก็นั่งอยู่นั่นเด้
แม่ใหญ่พนมวัน
จ้า
พนมวันไม่เห็นหน้าเห็นตาจักเถี่ยเลย
อ่า
วันนี้มาเจอหน้าเจอตากันเอาบุญร่วมกัน
จ้า
ให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงร่ำรวย
เออ น้องนุ่งก็ให้คือกันนั่นล่ะอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงรวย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 
ค่ะ สาธุสาธุสาธุจ้า
อ่า
สมพรปากเดี๋ยวไปซองเบิ่ง
คันแม่นว่าโควิดก็แฮ่งสิรวยคักเนาะ
ทางครัวก่อน จ้าสาธุ
มาเจอโควิดซะ
เนาะโอ๊ยจะแม่นบ่เลิกบ่แล้วให้โควิดก็ได้สวัสดีจ้าคุณแม่ครัว
โอ้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะตำบักหุ่งเมนูหยังแม่มื้อนี้อุ๊ยเป็นตาแซ่บแท้เบิ่งแหน่
กินเห็ด
ขอจัก10 บาทแหน่เด้อเอา10 บาท
ยังแบบเนาะ
แซ่บๆค่ะ10 บาทแม่ครัวแม่ครัว
สวัสดีค่ะ
หมู่ใดนี่หมู่ใดนี่
หมู่หนึ่งค่ะ
หมู่หนึ่งติแม่ครัวเราเอาขอบคุณหลายๆให้ได้บุญได้กุศลอันหมู่แม่ครัวมาเฮ็ดครัวนำกันกินข้าวแซ่บโอ้เอาให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงสู่คู่สู่คนเด้อบ่เป็นหยังค่ะเวลากิน <laughs> อนุโลมอนุโลมน้องเขียวนามสกุลปื้อปื้อ <laughs> เอาให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยสู่คู่สู่คนเด้อมาเฮ็ดครัวมื้อนี้ให้พี่ให้น้องเฮาได้อยู่ได้กินเอาโชคดีทุกๆคนนะคะค่ะเอาน้องเขียวแล้วก็น้องหยังนี่
กินข้าวไปจ้า จันจ้า
น้องจันโอ๊ยเนาะบ่ทันได้กินเดี๋ยวไปหาไปพุ่นไปหา
ข้าวก่อนนะจ้า
ค่ะบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังวันนี้แม่ครัวหมู่ที่หนึ่งใช่ไหมคะหมู่ที่หนึ่ง
ให้เลือก
สวัสดีค่ะน้องเขียว สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ คุณนาย อุ๊ย ไม่เห็นหน้าเห็นตากันโดน
เดี๋ยวเอาที่ฝากไว้ที่
อันนี้คุณนาย คุณนายพร คุณนายพีช ไม่เห็นหน้ากันโดนนะจ้าเหมือนเดิมค่ะ
มาแต่แม่
สวัสดีค่ะ คุณยาย
ค่ะค่ะมากินข้าว
สวัสดีค่ะป๊าด
เดี๋ยวเบิ่ง
ครอบครัว
เอาสวย
ไปดีเดี๋ยวไปพาไหม
สวัสดีค่ะ คุณพ่อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หัวแต่ว่างหัวแต่ได้มา
จ้า
ที่
จ้า
ลูกชายอยู่ไสลูกชาย
สวัสดีค่ะ
คุณแม่ตัวอย่างที่ดีที่
อยู่ทางไหน
โอ้
ฮะ
งาม
คุณแม่พิษ
คุณแม่เป็นคุณแม่ตัวอย่างที่ดีที่งาม เป็นบริวารที่ดีวาจาก็ดี
ค่ะ ค่ะ สา
จ้าสาธุอันนี้เขาฝากเขากี่ภาวนานะคะ
ธุ โอ
ภาว้นาสี่ก้อน
ขอขอบคุณค่ะ
บ่มีสี่ก้อนค่ะ
ขอ
สี่ก้อนค่
สาธุ
ให้คุณแม่พิษแม่พรเหลี่ยมใสอาเหลียงอาเฮออาห้ามอาห้ามอาล่ามอาเหลียงคือจังเขากีนี่เด้อ
ะ เหลียงขึ้นเหลียงขึ้นนี่ดิ
เสียงอะไรมาตาน้อง
<laughs> เหลียงขึ้นเหลียงขึ้นบ่แม่นอันอื่นเด้
แอบเบิ่งเฟซอยู่นะ
บ่แม่นอันอื่นเด้ผิวให้ผิวพรรณเหลียงขึ้นเหลียงขึ้น
ผิวพรรณผุดผ่อง เป็นยองใย
ผุดผ่องเป็นยองใย
<laughs> ร่างกายผิวพรรณผุดผ่องเป็นยองใย
สุขภาพ ขอให้สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยตลอดไปนะจ๊ะ
ไป
สาธุค่ะค่ะค่ะ
อย่าเอากินเลี้ยงเขาว่า
ขอบคุณค่ะ อันอีสันก็สิไปนั่งคุณละค่ะ
จ้าจ้า
ไปนั่งทางคุณค่ะ
ลุงเฟซอยู่ดีใจนะพี่เด้อ
จ้า
เก่งมากเลย
ก็สิกินข้าวก็สิเปิดปากออกก่อน
เดี๋ยวกองเงินกองทอง ดอกเงินตัวเพิ่น
ลิปสติกเปลี่ยนบ่
บ่ ยิ่งแก่ยิ่งสวยค่ะ
ค่ะ
ยิ่งแก่ยิ่งสวย
โอ้ยค่ะค่ะค่ะ
สวยบ่สร้าง ใจหรือว่าใจ
ค่ะ อันว่าแต่มีบุญอยู่ไสก็ไปหั่น
ขึ้นรถยังว่าแม่นเขาบอก
ว่าแต่มีบุญอยู่ไสก็ไปหั่นหวัดดีอีหล่าอยู่ดีมีแฮงเด้อลูกเด้อ ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวย ทุกๆคนเด้อค่ะเด้อมาทำบุญนำกันเด้อจ้า ค่ะคุณยาย ปีนี้จักปีแล้วจ้า
78
อุ๊ยหลักเจ็ดหลักแปดขอให้สุขภาพแข็งแรงให้อีแม่ อันอิหยังเกาะ อันแม่ป๋าพิษ <laughs>
ที่แล้วรู้กันนะที่แล้ว
ให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยตลอดไป ความรวยเอาไว้ทีหลัง แต่ว่าให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพมาก่อนเนาะแม่เนาะ
ค่ะ อายุวันละ
ผู้ใดล่ะป๊าดเลาจื่อน้องจื่อหนึ่งก็บ่ได้พะนะ
สวย
ติ จักปีละแม่จักปีแล้ว
สาวน้อยเพชรบ้านแพง สาวน้อยเพชรบ้านแพง
ค่ะ แม่หยังก่อ
ต้นแม่เล็ก
แม่เล็ก จ้าสาธุ
แล้วสร้าง ว้ายสวยเท่าเราเท่าห้องสวยเด้อ
ให้ส่วงให้เซาให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงเด้อแม่เด้อ ค่ะ ผู้งาม
สวยสวย
เออ
จ้า
จ้า จั่งซี้ล่ะลืมน้องลืมนุ่งบ่เห็นน้องเห็นนุ่งหลายปีเนาะ
เห็นโดน
แม่นต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างไป
เจอกันแต่หนึ่ง
โดนโดนละเห็นกันเทื่อหนึ่ง ตกตะลึงกะสวยแท้งามแท้
ก่อนทั้งดำทั้งแด
แต่ก่อนเทิงดำเทิงแหล่เดี๋ยวนี้ไข่แหน่กะเทิงแหล่เทิงดำ <laughs> ฮิวค่ะ เอาเดี๋ยวน้องนุ่งก็สิไปนั่งพุ่นเด้อเขาหากับข้าวกับน้ำมาทางพี่แล้วก็สิไปกินจักหน่อยก่อนจั่งค่อยคุยกันเนาะค่ะแม่เนาะจ้าสาธุสาธุรักษาตัวเอง ตอนนี้ก็โควิดมา ขอให้ทุกคนกินร้อนช้อนกลาง
ก็บ่เห็นหน้าเพิ่น
แล้วก็ล้างมือด้วยเจลก่อนกินก่อนกินหรือหลังกิน
ปีหมดชาติ
แล้วก็ไปทางใดมาทางใดก็ใส่แมสดูแลสุขภาพเจ้าของเด้อค่ะเด้อฝากด้วยนะคะ
งานบ่ได้ขาดจักเทื่อ
ค่ะสาธุสาธุ
หมดชาติ
สาธุสาธุเอาตลอดปลอดภัย ไปกินข้าวก่อนเด้อหน้าตาก็คือเก่าเด้ล่ะเจ้า เจ้าก็หน้าตาอยู่ดีคือเก่ากับคุณนายผิดคุณนายพรก็คือเก่าอยู่เด้ค่ะบ่เป็นหยังสุขภาพแข็งแรงคือเก่าร่างกายเฮาว่าแต่อยู่ดีมีแรงกินแซ่บนอนหลับ
เนาะคนสวย
ค่ะ
แม่น้ำน้ำเพื่อนบ่ต้องบอกนี่บ่ได้
โอเคโอเคโอเค
มีแล้วอ่ะมีแล้ว
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
แม่ว่าแล้วมาบ่ได้แม่
เอาหยังค่ะ เอาขอขวดหนึ่งจ้า
ได้มีหลายขวดอยู่
ขอบคุณค่ะนางก็บ่กินน้ำมันเย็นอยู่แล้วแหม
ดีต่อสุขภาพ
เอาขวดดีเดี๋ยว จากนั้นให้เขาไปหาเอง อันนี้ของ
นี่ยายเอาขวดหนึ่งสอง
จ้า บาดนี้ก็สิมากินข้าวซันเดย์บาดนี่แม่มึง เอาอิหยังเขาก็กินได้เบิดแหละ
ดี
ป่นนั่นดิปาดพี่น้องเบิ่งอาหารการกินได้บาดนี่เบิ่งดูเอาอันนี้อาหารการกินตอนนี้แม่สุภาพสิกินข้าวพักไว้ก่อนเซาปากก่อนสิไปกินข้าวซะเกินเอาขอบคุณค่ะสวัสดีจ้า